สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการแพ็คแบตเตอรี่กันครับ โดยแบตเตอรี่ที่ผมใช้ผมจะใช้แบตเตอรี่ตัวนี้ครับ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ เห็นไหม พอมันเป็นสองหนึ่งตัวมันก็เลยใหญ่กว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหกหรือหนึ่งแปดวะหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ครับเห็นไหมมันจะใหญ่กว่ากันนิดหนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้เป็นแบตมือสองนะไม่ใช่มือหนึ่งครับผมได้มาจากใน Shopee ครับยังมีคนส่งมาให้นั่นแหละ ตัวเนี้ยปกติสเปคมันจะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ตัวนี้นะสเปคอยู่ประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย สามจุดเจ็ด โวลต์แต่ว่าพอมันเป็นแบตมือสองอ่ะ แบตมือสองเขาก็คัดมา พอคัดมาเนี่ยตัวนี้เขาคัดมาหมดแล้ว คัดมามันก็อยู่ประมาณ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย ถือว่าใช้ได้เลยก้อนมันตกอยู่ประมาณเจ็ดสิบบาท ถ้าเทียบกับไอ้ของใหม่เดี๋ยวหยิบให้ดู โอเคผมไปหยิบให้ดูครับถ้าเทียบกับของใหม่นะครับของใหม่ตัวเนี้ยราคามันจะพอกับของใหม่พวกนี้ตัวนี้ผมก็ได้มาอยู่ประมาณ หกสิบกว่าบาทเหมือนกันตัวนี้นะนี่แต่ตัวนี้ผมเอามาวัดแล้ว ได้ สองพันแปดร้อย นะนี่ใช่ไหม สองพันแปดร้อย ผมวัดวัดละสเปคมันบอกว่าอยู่ที่สาม สามพันสองร้อย แต่ว่าบางก้อนมันก็ได้เยอะได้น้อยแตกต่างกันไปครับผมวัดครั้งแรกก็ได้ สองพันเก้าร้อย นะแต่พอวัดครั้งนี้เหลือ สองพันแปดร้อย ครับตัวนี้ วัดแต่ละครั้งมันก็แตกต่างกัน <laughs> ส่วนไอ้พวกนี้ดูดิผมวัดได้แค่สี่ร้อยเอง ได้เจ็ดร้อยเองเป็นแบตเก่าครับถ้าเป็นแบตเก่ามันก็จะเสื่อมคุณภาพลงเรื่อยๆอ่ะ อันนี้แบตมือสองนะวัดแล้วได้เจ็ดร้อยส่วนก้อนสีเขียวนี่ผมก็วัดแล้ว อันนี้วัดได้ หนึ่งพันแปดร้อย ผมก็เขียนบอกไว้ ได้ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ครับ จะดูจะให้เทียบดูนะครับนี่สมมติว่าแบตใหม่ค่า ไอ อาร์ มันจะน้อยนะครับ อันนี้ผมวัดได้ สองพันแปดร้อย นะเดี๋ยวผมลอง ลอง reset มันใหม่นะ มันจะบอกค่า ไอ อาร์ อยู่ นี่ครับ นี่ยี่สิบหกแล้วเมื่อกี้ยี่สิบสองตอนนี้ขึ้นมายี่สิบหกแล้วครับ ค่า ไอ อาร์ ส่วนแบตที่มันเป็นแบตมือสองเช่นก้อนนี้ อันนี้ค่า ไอ อาร์ อยู่หกสิบเจ็ดครับเห็นไหม หกสิบเจ็ดก็ยิ่งยิ่งน้อยยิ่งดีครับยิ่งน้อยยิ่งดี แต่ส่วนไอ้ตัวนี้เท่าไหร่วะ มันใส่ไม่ได้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาปากคีบมาหนีบหนีบดู แป๊บหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวลองหาปากคีบมาหนีบดูครับว่าได้เท่าไหร่ โอเคครับผมไม่วัดไม่วัดด้วยไอ้มิเตอร์เนี้ยผมไปเอามิเตอร์ที่วัดแบตเตอรี่ได้มา ใช้เลยดีกว่าครับ อันนี้จะสามารถวัดความเสื่อมของแบตเตอรี่ได้นะครับยิ่งวัดค่า ไอ อาร์ ของมันยิ่งค่าน้อยนะครับ ยิ่งค่าน้อยก็จะยิ่งดีครับนี่มันจะบอกเป็นโอห์มนะ ดูเช่นอย่างเช่นตัวนี้ก่อน ตัวนี้ ที่ผมวัดนี่ใช้เครื่องวัดหกสิบเจ็ดครับก็ยังพอใช้ได้อยู่แต่ก็ไม่ดีมากหรอกเพราะว่าหกสิบเจ็ดพอวัดความจุมันได้หนึ่ง หนึ่งพันแปดนะ แต่ถ้าเทียบกันเมื่อกี้วัดได้หกสิบเจ็ดนะลองเอามิเตอร์เครื่องนี้วัดนะ ว่าจะได้เท่าไหร่ มาดูกัน ก่อนที่จะแพ็คเราต้องเช็คกันก่อนครับพอพอแพ็คไปแล้วเอาแบตไม่ดีแพ็คไปมันก็จะเสียเวลาเวลา มันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เมื่อกี้หกสิบเจ็ดนะครับดูตัวนี้วัดได้เท่าไหร่ ดูครับ หกสิบเอ็ดนะครับเห็นไหมไอ้เครื่องนู้นวัดได้หกสิบเจ็ดส่วนไอ้เครื่องนี้วัดได้หกสิบเอ็ด ถือว่าโอเคเลยเครื่องวัด อันนี้หกสิบเอ็ดนะ ส่วนก้อนสีขาว นี่ของใหม่นะอันนี้ใหม่ใหม่เลยผมเพิ่งใช้ไปสองรอบเอง ส่วนก้อนสีขาวนะครับมองเห็นหรือเปล่า ถ้ามันวัดได้แล้วไฟมันจะติด นี่ครับเหลือประมาณยี่สิบครับตัวนี้เห็นไหม ยี่สิบจุดห้าส่วนอันนี้เป็นแบตมือสองนะ แบตมือสองลองดูครับ ได้เท่าไหร่ อ๋อมองไม่เห็น นี่ครับแปดมิลลิโอห์มเองเห็นไหม ได้แปดมิลลิโอห์ม แปดมิลลิโอห์มซึ่งว่าได้เยอะกว่าก้อนนี้แน่นอนเพราะว่ายิ่งต่ำยิ่งดีครับ เอ้ยเอ้ยได้เยอะกว่าไอ้ก้อนสีขาวแน่นอนครับเออนี่แหละอันนี้มันยังได้ที่ยี่อันนี้ได้ยี่สิบสองใช่ไหมมันยังได้ความจุถึง สองพันแปด เลย แสดงว่าตัวเนี้ย น้อยมากแค่แปดมิลลิโอห์มเอง ถือว่าโอเคแน่นอนครับแบตมือสอง ก็ยังถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับ ดูตัวนี้ดูอีกก้อนหนึ่ง ยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาแพ็คแล้วถ้าวัดได้ขนาดนี้ จริงๆผมก็วัดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนี่ครับ แปดจุดเจ็ด มิลลิโอห์มเองครับ ซึ่งค่าความต้านทานดีมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอามาแพ็คกับแบตตัวนี้นะครับไอ้แพ็คกับ บี เอ็ม เอส ชุดนี้ บี เอ็ม เอส ชุดนี้มันจะเป็น บี เอ็ม เอส ของ ของ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นครับเพราะว่าผมแกะเอาแบตมามาใช้แล้วพอแกะมาใช้แล้วแบตไอ้ บี เอ็ม เอส มันก็เลยเหลือเดี๋ยวผมเอามาให้ดูว่ามันเป็นแบบไหน โอเคครับหาไม่เจอครับไม่รู้ไปวางไว้ไหน ก็ตัว บี เอ็ม เอส ตัวนี้มันจะมาจากหุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับหรือพวกพวก พวกแบต พวกแบตของ สว่านไฟฟ้านะครับตัวนี้มันจะเป็น ห้า เอส แล้วก็มันเป็นของชาร์ปครับ ผมก็แกะเอาแบตเอาไปใช้แล้วพอแกะเอาไปใช้แล้ว บี เอ็ม เอส ผมก็เก็บไว้ เก็บไว้ใช้งานนะครับเพราะว่าแบตผม ก่อนอันนี้แบตผมมีไม่เยอะไงผมก็เลยแกะแบตพวกนี้ไปใช้งานไปใส่ในสว่านไฟฟ้าไปละส่วน บี เอ็ม เอส มันก็จะเหลืออยู่ ก็เดี๋ยวจะเอา บี เอ็ม เอส ตัวนี้เอามาใช้งานครับข้อดีของ บี เอ็ม เอส ตัวนี้ก็คือมันจะมี balance ในตัวนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยมันจะมีชุด balance อะไรของมันในตัว เพราะว่ามันออกแบบมาดีอยู่ มีการ protect อะไรของมันอยู่ ถ้าใช้กระแสเกินแล้วมันก็จะตัด ถ้าคุณแบบว่าแอมคุณโม capa เยอะๆ แล้วก็ใช้แบตพวกเนี้ย เวลาคุณเปิดอะมันจะตัดให้เลยนะครับ ก็มันจะมี protect ให้ดีหน่อย อืมโอเค เดี๋ยวเราก็จะมาแพ็คกันประมาณนี้ครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะใช้การต่อแบบนี้ เพราะว่าผมมีอยู่สิบก้อน สิบก้อนก็จะเป็นใช้แค่ ห้า เอส นะ แต่ว่าจะขนาน ขนานมันนะ ขนานเซลล์มัน เนี่ยก็คือจะขนานเป็นคู่เป็นคู่ไป แล้วก็พอดีมีเครื่อง spot อยู่แล้ว นี่เครื่อง spot ซื้อมาตัวละพันครับ ตัวนี้ spot ตัวนี้ก็ ก็ดีอยู่นะ ไฟแรงอยู่ ไฟแรงใช้ได้ครับ แปดโวลต์ ตัวนี้ก็ ห้าพัน วัตต์ เห็นไหมมันบอกสเปคอยู่ ห้าพัน วัตต์ ปรับ ปรับเลเวลได้ครับ ก็ถ้าแบตหมดก็เอามาชาร์จนะครับ ข้างในมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ มันไม่ มันไม่ได้ต่อไฟนะครับ มันเป็นแบบพกพาได้ พอแบตหมดค่อยเอาไปชาร์จ โอเคนะ เดี๋ยวไง เดี๋ยวผมจะแพ็คแล้วก็ ดูกันอีกรอบหนึ่งว่าจะเป็นแบบไหน ตัวนี้ก็เดี๋ยวเอามาตัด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 แล้วก็แพ็คแพ็คมันครับ ขอแพ็คกันก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ตอนนี้ก็มัดให้มันเป็นชุดนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คคู่แพ็คคู่ไปอย่างนี้เรื่อยๆก่อน ก็เดี๋ยวตัดรอก่อนครับ นี่ตัดรอก่อน ก็เอาคีมตัดมาตัด แล้วค่อย spot ติด spot ติดครับ ก็ค่อยๆทำไปทีละชุดทีละชุดครับ ใช้เวลาสักพักหนึ่ง มาดูกัน นี่ spot มาครับ นี่ spot ง่ายๆครับ ถ้ามีเครื่อง spot นี่ สบายครับ สักสี่จุดก็เพียงพอแล้ว นี่ เป็นไง spot ไป มันก็อยู่อยู่นะ นี่ สบายครับ ไม่ต้องมาบัดกรีให้เสียเวลาเวลาครับ ใช้การ spot อย่างนี้ง่าย ง่ายกว่าเยอะเลย spot ไปเรื่อยๆครับ ทีนี้เราก็จะ ได้แบตที่แรงๆดีกว่าบัดกรีเยอะครับ บัดกรี การบัดกรีทำให้แบตเสื่อมได้นะครับ แบตมีโอกาสที่จะเสื่อมได้ เพราะว่ามันต้องใช้ความร้อนไง นี่ ถ้ากลัวไม่อยู่ก็ซ้ำไปอีก อยู่แน่นอน โอเคนะ เดี๋ยวผมขอสปอตให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็ไป spot มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ spot spot อาจจะขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยครับ แต่ไม่เป็นไรครับใช้งานได้ก็หรูแล้วเป็นไง นี่ spot แล้วก็ อาจจะมีเอียงบ้างอะไรบ้าง เพราะว่า ผมจะวางให้มันตรงกันไง ให้มันตรงกับจุดที่มันบัดกรีครับ ก็เลยต้องเอียงหน่อย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไงเดี๋ยวก็จะไปบัดกรีกัน ก่อนที่เราจะไปบัดกรีเดี๋ยวเรา ตัดปิดพวกนี้หน่อย ก็ใช้ไอ้กระดาษเนี่ย กระดาษอะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกกระดาษอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ เอามาปิด ปิดมันซะหน่อยเนาะ อืม นี่ ก็มาปิดให้ดูเป็นทางการหน่อยครับ จะได้ดูเป็น เป็นแบบหรูๆหน่อย ให้ดู อืม ไม่ใช่มาทำไม่มาตรฐานครับ ระดับผมต้องมาตรฐานด้วย นี่ แล้วก็อุดมันซะหน่อย ปิดให้มันเรียบร้อยครับ กันมันช็อต นี่ครับ แปะแล้วก็ปิดไปเลย นี่ ล้นไปนิดหนึ่งช่างมัน แล้วก็เอาเทปดำพันอีกรอบหนึ่ง เอ้ย เอาเทป เทปไอ้นี่ เทปทนความร้อนอะไรก็ไม่รู้ พันอีกรอบหนึ่ง แล้วทำไมนี่ไม่พอดีอ่ะ นิดหนึ่ง อะไรเนาะ หยวนหยวน นี่ครับ พันมันอีกรอบหนึ่งครับ ตัวนี้มันเทปตัวนี้มันเป็นฉนวนด้วย มันจะได้กันช็อตไปในตัว นี่ครับ เป็นไง แค่นี้ก็ดู ดูเท่ดูอะไรแล้วครับ ดูเป็นแบตมีมาตรฐานหน่อย แล้วค่อยหาพวกฟิล์ม ไอ้ฟิล์ม ฟิล์มน้ำเงิน เอามาหุ้มอีกรอบหนึ่งครับ อืม แต่ว่ายังไม่มีมั้ง นี่ แปะซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อความปลอดภัย เทปมีเยอะบ้านรวย อืม เป็นไง แค่นี้ก็จะดูเป็นแบตใหม่มีคุณภาพมีมาตรฐานแล้วครับ เนาะ ที่เหลือก็เดี๋ยวจะไปบัดกรีครับ ก็เดี๋ยวจะไปบัดกรี บี เอ็ม เอส นี่ติดเลย นี่ แล้วเราก็จะมี ยี่สิบเอ็ด โวลต์ ประมาณ สิบเก้า โวลต์วะ อืม แต่ว่ากระแสก็เกือบ สิบ แอมป์เลยครับ นี่ ก็ประมาณ ถ้า ถ้าตีเป็นแบตมือสองก็สัก แปด แอมป์ สบายๆเลยครับ แปด แอมป์ ตัวนี้ ก็อัดลำโพงบลูทูธยาวๆได้สบาย แล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะเอามาใช้กับตู้ตัวนี้ครับ กำลังจะทำครับ ประกอบสูตรนี้อยู่ เป็นดอกสี่นิ้ว ถ้าตู้ขนาดนี้แล้วแบตก้อนขนาดนี้ ก็คิดว่าเปิดเต็มที่ได้สบายๆเลยครับ นี่อัดเข้าไปเดี๋ยวคงจะวางตรงนี้แหละ แอมคงจะต้องเป็นแอมย้ายวอลลุ่มนะครับ ไม่งั้นติดแน่นอน นี่ครับแอมจะต้องย้าย volume ครับนี่ไม่งั้นไม่งั้นติดครับ มันติดพอดีเลยมั้งถ้าแอมไม่ย้ายอ่ะ นี่ครับตู้นี้เอ้ยแต่ก็ไม่ย้ายกันไม่ได้ดิมันสั้นไป ต้องลองดูครับต้องลองดู โอเคเดี๋ยวผมจะไปบัดกรีติดแล้วก็มาดูกันอีกรอบหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไงไปบัดกรีแป๊บหนึ่ง โอเคครับตอนนี้ผมก็ไปบัดกรีเรียบร้อยแล้วนะครับนี่พอบัดกรีเรียบร้อยแล้วมันก็เลยดูเป็นรูปเป็นร่างหน่อยถ้าห่อไอ้ซีลสีน้ำเงินไอ้ตัวไอ้ตัวฟิล์มสีน้ำเงินก็จะทำให้ดูดีขึ้นไปอีกเนาะ นี่กับการประกอบแบต ยี่สิบเอ็ด โวลต์เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่าเอามิเตอร์มามาวัดดู ก็มันจะได้ต้องต้องได้ประมาณเขาเรียกกันประมาณแบต สิบเก้า โวลต์นะ แต่เวลาชาร์จเต็มมันจะ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะตัวนี้ต้องใช้ ยี่สิบเอ็ด โวลต์ในการชาร์จนะครับก่อนนี้ผมใช้ สิบเก้า โวลต์ในการชาร์จแล้วมันชาร์จไม่ค่อยเต็ม ก็มาตรฐานผมก็สีไหนที่มันออกค้ำๆผมจะให้เป็นขั้วลบครับ ไม่มีมาตรฐานหรอก นี่ครับ ขั้วบวกก็ให้สีที่มันสว่างๆขั้วลบก็จะเป็นสีเข้มๆมาตรฐานผมเอง ก็เลยเอาสีน้ำตาลมาลบครับน้ำเงินก็มาบวกนี่ครับ ก็ได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหกสาม โวลต์ เป็นไง แล้วก็ต่อสายไว้ด้วยข้อดีของแบตไอ้ตัวนี้นะครับมันจะ protect นะครับจะให้ดูว่ามันจะตัดด้วยมั้งเดี๋ยวดูว่ามันแรงขนาดไหนนะ ช็อตกันได้นะครับแต่ว่ามันจะตัดเพราะว่า มันมี บี เอ็ม เอส ในการตัดอยู่ เดี๋ยวดูว่าไฟจะแรงประมาณไหนครับอันนี้มันยังชาร์จไม่เต็มนะผมได้แบตใหม่มาก็ประกอบเลยเคลียร์ๆดูนะ แป๊บแน่ไม่โดน นี่เป็นไงแรงดีไหม นี่ ปึ๊บปึ๊บ ใช้ได้เลย นี่แต่จริงๆถ้าช็อตแรงๆมันจะตัดนะครับคุณลองคิดดูว่าถ้าคุณใช้แบตอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้สวิตช์ลำโพงนะ ลำโพงที่มันเป็นหน้าสัมผัสนะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย มันจะตัดกันเป๊ะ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 แบบนี้เลยนะครับทำให้สวิตช์คุณจะเสื่อม จะเสียได้ง่ายครับ แรงใช้ได้ ถ้าถ้าแบตไม่ดีนะ เราทำอย่างเงี้ยได้ไม่กี่ครั้งมันจะไฟมันจะตก แต่นี่น่าจะยังแรงอยู่เดี๋ยวลองวัดดูว่ายัง อยู่ประมาณกี่โวลต์อยู่ ก็ นี่ครับยัง ยี่สิบจุดหก อยู่เหมือนเดิม สบายๆครับทีนี้เราก็จะไปบันเทิงกันต่อครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละส่วนใครสนใจซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งแบตมือสองแล้วก็แบตมือหนึ่งไว้ให้ส่วน บี เอ็ม เอส บี เอ็ม เอส ตัวนี้มันไม่น่ามีขายครับก็จะน่าจะเป็น บี เอ็ม เอส รุ่นอื่น รุ่นรุ่นอื่นที่มาทดแทนกันได้ โอเคนะครับแค่นี้ครับสวัสดี